สวัสดีครับ ผม Uncle Tian Palao นะครับ วันนี้ลุงเมื่อคืนนี้ลุงไปปักเบ็ดมา เออ นี่นี่นี่ได้ได้ได้ปลาช่อน ได้ปลาช่อนมานี่นี่ แล้ว มันเป็นขนาดกลางอะขนาดแบบรุ่นๆอะถ้าเกิดว่าตัวใหญ่ๆนี่เราก็จะเก็บไว้แกงกิน แต่ถ้าตัวรุ่นๆขนาดเนี้ย เนี่ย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 ที่ลุงแบไว้แล้วเนี่ย เราก็จะมาทำเป็นปลาเค็มหรือปลาเกลือ เออ แล้วก็ จะทำไงให้มันแบบเค็มพอดีพอดีอะเออ แล้วก็ตาก ถ้าเป็นแดดเดียวก็ตากแค่ สองสามชั่วโมงหรือว่า ตากแค่วันเดียว แต่ว่าที่ลุงทำนี่ก็คือจะตากไป ตากไป หลายๆวันคือให้มันแห้งอะเก็บไว้กินได้นานๆอะเป็นทั้งปีอะไรอย่างนี้เลย แต่ว่ามันต้องให้เค็มพอดีเฮ้ยมันงั้นเค็มแบบโอ้โห บางทีใส่ลงไปเค็มโดเดเลยทีนี้ กินก็ไม่ได้เลยต้องไปกินกับข้าวต้มหรือไม่ก็ต้องไปล้างน้ำก่อนกันไง เออไปดูวิธีการทำกัน อย่างแรกเลยนี่ อันนี้ลุงลุงอันนี้อันนี้อันนี้ลุงลุงลุงทำไปก่อนหน้าแล้วนะมันก็จะมีปลาแบบสองสองสองอย่างนี้คือแบบแบบแบบ ไร้ก้างคือเราเอาก้างออกก้างในออกไปอย่างเงี้ยเนี่ยนี่เออกับ เหลือไว้มีก้างอย่างนี้เออไว้ตากแดดเออแต่ว่าวิธีการแล่แล่ไงเออนี่ตากที่สักตัวนึงเออนี่เก็บไว้แล้วเออนี่เองก็กดเก็บเลย อย่างแรกก็นี่ไง ได้เนี่ยเนี่ยปลารุ่นเนี้ยเนี่ยเนี่ยรุ่นรุ่นรุ่นเนี้ยเขาก็จะมา ส่วนมากเขาจะนิยมมาทำเป็นปลาเค็มแต่เกิดว่าเป็นรุ่นใหญ่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยสดๆเลย ก็ ก็ตัวใหญ่หน่อยเออเนี่ยเอาล้วงกันอย่างนี้เลยเอา เอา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 นี่เดี๋ยวใจเย็นไว้ นี่โอ้ย มันเนื่องเนื่องจากปลาเป็นเนื่องจากปลาเป็นเว้ยใจเย็นไว้ เนี่ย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 ขนาดเนี้ยหรือว่าใหญ่กว่านี้เขาก็จะไว้เอาไว้แกงหรือไว้ต้มไว้ไล่กินเออแต่ว่าเป็นตัวแบบ ย่อมๆขนาดนี้ก็ ใส่เกลือถูกวะ มาแล้วก็ขอดเกล็ดเลยนี่ เนี่ยเนี่ย เนี่ยพอพอพอเองขอดเกล็ดเรียบร้อยแล้วนะเองเนี่ยให้ทางเอาตรงเนี้ยมันจะได้มีเนื้อเนี่ยสอดเข้าไปตรงใต้เหงือกเนี่ยไอ้ใต้ใต้คีบมันเนี่ยเออ แล้วกดกรึบเนี่ยแล้วก็หั่นไว้ฝั่งหนึ่งเนี่ย แล้วก็ กดกรึบ ให้ขาดอย่างนี้แล้วก็ส่วนหัวนี่ก็ ส่วนหัวนี่ก็เก็บไว้ทำ เป็นแบบต้มโค้งหรือตากตากตากแดดเหมือนกันแล้วก็แบะนิดหน่อยอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย เออ แต่แล้วก็ ไปล้างน้ำแล้วก็ จะใส่เกลือพร้อมกันเลยก็ได้แต่นี่วิธีการแล่ แล่ปลา ปลาช่อนนี่นะก็คือนี่ตัวแรกเลยนะให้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 เองกดทางทางห่างนะ กดนี้นะเห็นไหมเออชัดนะ เออ นี่เฉือนลงไปนิดๆแล้วก็กดนี่ปลายมีดเนี่ยปลายมีดเนี่ยกดลงไปนี่เห็นว่าคีบเนี่ยกดลงไปเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นก้างใช่ไหมกดลงไปเนี่ยกดลงไปเนี่ยเนี่ยเอาปลายเอาปลายมีดนะกดลงไปเนี่ยกด กด กดแล้วก็ไล่ลงมาไล่ลงมาเนี่ย กดให้มันติดกับไอ้นี่นะนี่เห็นไหมเนี่ยติดกับก้างเนี่ยติดกับก้างเออ แต่เย็นไว้ช้าๆเดี๋ยวมีดมันคมนะเว้ยเออเองก็ค่อยๆกดเงี้ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย แต่แล้วก็ เอาเดี๋ยวลื่นมันแบบปลามันตดนะ กึ๊บเนี่ยเออเนี่ย เองก็ ตอนนี้ก็ได้ได้ได้ฝั่งหนึ่งอ่ะอันนี้ นี่ นี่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 คือได้ฝั่งหนึ่ง ได้ฝั่งหนึ่งแล้วก็เอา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 พุงมันออกเอาพุงมันออก แต่แล้วก็ถ้าเกิดว่าเอง จะ แบบเอาก้างออก เอาก้างนี้ออกใช่ไหมเองเอาอีกอีกฝั่งให้มาฝั่งนี้นี่ เองเองเห็นไหม แล้วก็ให้มองเนี่ยเนี่ย แล้วก็เนี่ย เออ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยมันก็จะออกมา เนี่ย เนี่ยเนี่ยออกมาอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็ตอนเนี้ยขั้นตอนเนี้ยให้ตัดก้างตรงนี้ตอนนี้แล้วนะไม่ต้องไม่ต้องให้มันโดเดตแล้วมาตัดมันจะเหลือโดเดตกดเลย ปึ๊บ นี่ เรียบร้อย นี่ก็จะไม่มีก้างแล้วเออเนี่ยนี่วิธีการแรกเว้ยเออ นี่ เรียบร้อยแล้วนะอันนี้นี่สาธิตทำทำทำไปตัวอันนี้ก็จะมีมีมีตัวแล้วก็มีหัวหัวนี่เองจะใส่เกลือก็ได้ไม่ใส่เกลือก็ได้แต่ต้องตากแดดนะตากให้แห้งเลยนะตากสักสามสี่แดดอะไรแล้วแต่ไปเลยแล้วก็เสร็จแล้วก็เก็บ ส่วนพุงนี่ส่วนพุงนี่เองก็เก็บไว้ ต้มยำต้มแกงหรือว่าเอาไปตกปลาได้นะเว้ยปลาช่อนชอบกินเออมันก็กินพวกกันเดียวกันเองเว้ยเออ อ่ะมาเริ่มทำน้ำหมักกันเลยเออนี่อันนี้อันนี้ยกยกพักไปก่อนแล้วเอาหม้อนี่มาแทนนี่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  หม้อนี่มาแทนขนาดปลาเนี่ยเออเราก็กะขนาดปลาขนาดน้ำมันนะเออก็จะเป็น นี่ น้ำอุ่นนะ น้ำอุ่น น้ำอุ่นน้ำที่เองต้มแล้วนะไม่ใช่ว่าเอาน้ำเย็นมานะเอาน้ำอุ่นนะ ที่ต้มจนร้อนแล้วปล่อยให้มันอุ่นแต่แล้วนี่เกลือ เราดูขนาดปลาแล้วนะอันนี้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเว้ยใส่ลงไปเกลือนี่หนึ่งช้อนโต๊ะ นี่ อันนี้เพิ่มความหอมน้ำปลาเว้ย น้ำปลาหนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อนโต๊ะเออ เสร็จแล้วก็ เอาความหอมด้วยฝาเขียวสัก หนึ่งช้อนโต๊ะพอเออ เสร็จแล้วก็นี่นี่กวนกวนกวนเกลือให้ให้ให้ละลายก่อน ที่เราใช้น้ำอุ่นเพราะเกลือมันจะละลายเร็วอันนี้เราสามารถชิมได้ด้วยถ้าเกิดว่ามันยังไม่เค็มเราสามารถเพิ่มได้เพิ่มได้หน่อยเพราะว่าตัวนี้จะต้องออกเค็มนะออกออกเค็มเลยพอไปแช่ปลามันจะพอดีเลยต้องให้ออกเค็มเลยนะ ตัวน้ำปรุงนี้นะต้องให้ออกเค็มแล้วพอมันเนื่องมันจากเป็นน้ำค่อยซึมซับไปเอาปลามาแช่ มันจะพอดีเลยเออ เอาเราก็ส่วนไอ้เจ้าฝาเขียวเนี่ยถ้าเองไม่ชอบเองก็ไม่ต้องใส่ก็แค่เกลือ แล้วก็ น้ำปลาเนี่ยเพิ่มความหอมแล้วก็บางคนเขาก็ใส่ผงชูรสแล้วแต่ นี่ ชิม นี่นี่นี่ออกเค็มเลยนี่ตุกแบบกะพอดีเลยนะหนึ่งช้อนโต๊ะนะพอดีเลยแต่แล้วก็นี่ ซีอิ๊ว ดำเออเนี่ยซีอิ๊วหวานเท่านี้ใส่ลงไปเพื่อเล่นสี เออให้มันเนื่องจากเราจะไปตากแดดเออให้มันมีสีสันเลยเว้ยเออนี่ นี่นี่ หัวแน่นี่เรียบร้อย ง่ายๆแค่นี้เองนี่ แล้วก็มันที่มันไม่เค็มจัดเพราะเนื่องจากมันเป็นน้ำปรุงไงเออมันเป็นน้ำมันจะค่อย ซึมซับเข้าไปไงมันจะไม่ถึงก็ได้แบบโดนสัมผัสโดยตรงไงเออ เมื่อเมื่อได้แล้วเราก็เอานี่เอาปลาปลาเอาเดี๋ยวเอาส่วนตัวก่อนนะเอาเอาปลาเนี่ย ที่เราทำไว้แล้วเนี่ย ลงไปแช่ แช่เออแช่ เนี่ยเนี่ย เนี่ย เรียบร้อย นี่ส่วนก้างนี่ก็แช่ไว้แล้วเสร็จแล้วว่าเราเอาไปต้มกินหรือว่าเองจะมาทอดแทะกินเล่นๆก็ได้เออเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันจะพอดีเลยน้ำหนึ่งน้ำประมาณหนึ่งถ้าปลานี่ประมาณโลฝ่าเนี่ยน้ำหนึ่งประมาณขนาดนี้ก็จะจะท่วมมิดเลยไหนๆก็เราก็เอาหัวลงไปด้วยเลยเออเราก็แช่ด้วยเก็บไปต้มโค้งไว้เฮ้ยเออ แช่พักไว้อย่างเงี้ย ประมาณ ยี่สิบนาที ครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วแต่เอง เออปล่อยมันไป เสร็จแล้วก่อนที่เราจะพักไว้สัก ยี่สิบนาทีหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาเขาเบาๆนะเขาให้มันเข้ากันเออนิดๆเออเข้าให้นิดๆเออ เสร็จแล้วก็จัดการพักไว้ ยี่สิบถึงสามสิบนาทีไว้เออ เสร็จแล้วก็ค่อยมาพึ่งแดด เรียบร้อยเว้ยครึ่งชั่วโมงผ่านไปเว้ยเออ ครึ่งชั่วโมงก็ฝ่านะแล้วก็ ขยำขยำ เดี๋ยวได้เวลาตากแล้ว อันนี้เราก็ออกมา เอาออกมาอยู่ในภาชนะอีกภาชนะนึงเว้ยเออ เพื่อให้มันสะเด็ดน้ำมันไอ้สะเด็ดน้ำไม่ใช่สะเด็ดน้ำมัน เออ ออกมาพักทำไมอีกจะมาอีกภาชนะนึงเว้ยก็นี่ไงถ้าเกิดว่ากรณีเธอเองไม่ได้มีคอนโดหรือว่าเป็นแบบตากแบบไอ้นี่นะ เออก็ต้องใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยนะเล็กน้อยนะไม่ต้องเยอะนะเออแล้วก็เคล้า เคล้าให้มันเคลือบเคลือบตัวปลาเนี่ยนะ นี่สูตรนี้นะเขาว่าแมงวันมันจะไม่ค่อยตอมลุงก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไอ้แมงวันมันไม่ชอบไอ้ ไอ้ที่มันมีน้ำมันพืชอ่ะ เออ มันกลัวจะติดปีกมันมั้งเออ เสร็จแล้วก็แค่เนี้ยเราก็ไปตากแดดตากแดดเสร็จแล้วก็เอามาตากยัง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 ลุงเนี่ยมีคอนโดก็ตากในคอนโดเนี่ยเอาเอาเอาตัวตัวตัวปลาเนี่ย ตากวันนี้มันเป็นช่วงเข้าหน้าหนาวเลยเว้ยเดือนตุลาเว้ยไม่ไม่ค่อยมีแดดแต่ก็ไม่เป็นไรนะถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของแดดเดียวในพึ่งลมพึ่งลมอย่างเดียวเย็นมาในทอดนุ่มเค็มกำลังดีอร่อยกินกับข้าวต้มเออ แต่ถ้าเกิดว่าเองอยากจะเก็บไว้สักเดือนสองเดือนแล้วเก็บไว้อะไรเงี้ย เองก็ ตากให้มันไล่ๆแดดหน่อยใช่ไหม ตากให้ไล่ๆแดดมันก็จะแห้งเป็นแบบแบบคล้ายๆปลาแห้งอ่ะเออ แต่ว่าเป็นเป็นมันเป็นปลาเค็มอ่ะ อันเนี้ยสักพักแล้วก็เราก็มากลับตามปกติเลย เนี่ย เนี่ย ตากไป เรียบร้อยเว้ยก็โลดซิป แล้วก็ตากตามปกติ วันนี้ เนี่ยแดดมันออกออกจะไม่ค่อยมีนะมันเริ่มจะ ตุลาแล้วเว้ยหน้าหนาวแต่ว่าเดี๋ยวมันก็มีแดดมันก็มีหุบ ก็มีแดดมั่งมีลมมั่งเออ อันนี้ลงตาต่ำเดี๋ยวเราลงชักขึ้นไปสูงๆ เออมันก็ อันนี้ถ้าเป็นลักษณะของปลาแดดเดียวนะเขาเรียกว่า กำลังดีเลยอะคือว่าพึ่งลมไปเรื่อยๆให้มันหมาดแล้วก็มาทอดกินแต่ถ้าเกิดว่าใจแห้งเราก็ตากไปพรุ่งนี้ก็ตากไป พอเย็นมาก็เก็บเข้า ตู้เย็นไว้แล้วก็พรุ่งนี้ก็ตากไป จนมันแห้งเป็นแบบเป็นปลาปลาแห้งเลย เรียบร้อยอันนี้ก็พึ่งแดดพึ่งลมไป เออ หนึ่งแดดถ้าถ้าแดดอย่างนี้นะถ้าแดดอย่างนี้นะเองก็ตากไปเลยหมดแดดเลยแต่ก็ว่าแดดแรงๆนะถ้าเอาเองจะเอาแดดเดียวนะ อยู่ประมาณสัก ฝั่งละสองชั่วโมงกำลังสวยเลยสองชั่วโมงสองชั่วโมงนิดๆเออแล้วก็พลิกที กำลังสวยเลยแต่ถ้าเกิดว่าอย่างนี้ก็ปล่อยไปเลย มีทั้งลมบางทีก็มีแดดมีลม อันนี้ก็จะได้ ถ้าเอาวันนี้ก็คือปลาแดดเดียว ถ้า อยากให้เป็นปลาแห้งก็ตากไปจนแห้งเลย แค่นั้นเองเดี๋ยวเย็นนี้ลองมา test test แบบลักษณะของปลาแดดเดียวก่อน รสชาติเป็นไง ไปเดี๋ยวนี้ก็รอตอนเย็นไว้เฮ้ย เรียบร้อยเว้ยนี่นี่อันนี้ก็ได้แดดหนึ่งแดดแดดเดียวนะแดดเดียวเนี่ยมันก็แดดเดียวมันก็จะออกแบบนุ่มๆนุ่มๆใช่ไหมเออเนี่ยเนี่ย เนี่ย แต่ว่าจริงๆเจตนาของลุงก็คือจะตากสัก สามสี่แดดนะเพื่อให้มันแห้งหรือว่าเพื่อลุงจะได้เก็บไว้ได้ เวลาลุงกลับไปถึงที่กรุงเทพลุงจะได้เก็บไว้กินได้นานๆแต่วันนี้ลุงลุงจะลองทอด แบบแบบแบบแดดเดียวนะแบบแดดเดียวเนี่ยมาดูที่ว่าความเค็มมัน มากน้อยขนาดไหน ทอดสักสองตัวเออที่เหลือเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงก็ไปตากอีกตากให้มันเป็นเป็นแบบเป็นแบบ ปลาเค็มแห้งอ่ะปลาปลาปลาเกลือแห้งอ่ะแห้งๆอ่ะแล้วเราเราก็เก็บไว้กินได้นานเว้ยเออนี่ มาบ้านนอกทีก็ต้องให้คุ้มเว้ย ไปเดี๋ยวไปทอดลองดู ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็ ทอดปกตินี่นะที่เราทอดไอ้เนี่ย เนี่ยเนี่ย อันนี้น้ำมันยังไม่ร้อนดีเท่าไหร่แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะเป็นเป็นเป็นปลาปลาตาก ตากแห้งอะยังไงมันก็ไม่ติดเออ ทอดให้ให้ให้เหลืองกรอบเลยนะเว้ย เนี่ยพอเหลืองกรอบแล้วก็ ตักพักให้สะเด็ดน้ำมันเว้ยเออเนี่ย เนี่ย นี่ นี่เป็นไง อันนี้แดดเดียวนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งอย่างที่ลุงบอกว่าจะทอดแค่สองตัว เรียบร้อยเว้ยนี่ลุงก็ทอดมาแล้วนี่นี่เป็นไง ปลาอันนี้เป็นปลาช่อนนะเว้ยแดดเดียวเว้ยอันนี้แค่แดดเดียวนะจริงๆเจตนาของลุงก็คือจะตากอีกสักสามสองสามแดดนะเพื่อให้มันแห้งเลยเป็นปลาแห้งเพื่อจะเก็บไว้กินนานๆอันนี้ก็นี่นี่ไงนี่นี่นี่ลุงก็ทำมาสองอย่างก็จะมีแบบ ไร้ก้างกับ มีก้างข้อดีของการ เวลาก้างเราไอเนี่ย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 ก้างที่เราเลาะออกมาเนี่ยถ้าเวลาวันไหนเราไม่มีอะไรกินเราก็ไปต้มโค้งกินเว้ยเออใส่ปลาสดปลาหรือว่า หมูอะไรก็ได้เป็นต้มโค้งเอออร่อยดี มา test ก่อน มา test ก่อนนะนี่นี่ นี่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 แดดเดียวเว้ยเออ ก้มมาอือหือ เค็มพอดีเว้ย อืมประเด็นมันขั้นมันอยู่นี่นะ สูตรนะ ย้ำเลยนะ ที่ลุงใช้นี่ก็คือน้ำหนึ่งถ้วย สำหรับปลาขนาดนี้นะ ดูเราเองต้องกะขนาดปลาแล้วก็ น้ำหนึ่งถ้วยต่อเกลือหนึ่งช้อนพูนเว้ยแล้วก็น้ำปลาสามช้อน แล้วก็ ซอสฝาเขียวแล้วแต่เองนะ เองต้องบอกให้คิดว่ามันเค็มใน ความคิดของเองนะในน้ำน้ำหมักเลยนะต้องให้คิดว่าเค็มเลยนะ แล้วพอเองเอาเนี่ยไปแช่น่ะ ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงนะ มันจะไม่มันจะเค็มพอดีอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้สัมผัสโดยเกลือโดยตรงเลย มันไม่ได้โดนเกลือโดยตรงไงมันเป็นการแบบซึมซับเข้าไปไงเออ นี่เป็นไง สูตรนี้ เป็นสูตรของแม่ของลุงเองอะเออนี่เป็นเป็นแล้วก็ตอนนี้ก็กลายเป็น signature ของลุงเทียนเว้ยเออ นี่ปลา สูตรปลาเค็มเค็มพอดีเว้ย คลิปนี้หวังว่าพวกเองจะได้ความรู้นะลุงก็พยายามจะแบบ บอกให้ละเอียดทุกอย่างเลยนะแต่ว่าการขั้นตอนถ้าเกิดเองทำขายเองก็เพิ่มปริมาณ ต่อน้ำหนึ่งต่อน้ำหนึ่งถ้วย กับเกลือหนึ่งช้อนพูนเว้ยเออ แล้วก็ชิมจะเกิดขาดเหลืออะไรก็เติมไป ให้มันเค็มเท่าที่เองจะคิดว่าเค็มได้ในน้ำหมักนะ แล้วก็แช่ไปมันจะเค็มพอดีทำยังไงก็เค็มพอดีลุงการันตีเลยเว้ยเออ คลิปนี้หวังว่า พวกเองจะชอบนุ้ย คลิปนี้ลุงไปก่อนนะครับ ผม Uncle Tian Palao ครับสวัสดีครับนี่ปลาเกลือเค็มพอดีลุงการันตีเลยลองทำดูยังไงก็พอดี แดดเดียวก็ได้ หลายแดดก็ดี คลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ